คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะมือนี้มาค่ะกับอีส้มซ่าพาปั่นนะวันนี้พามาปั่น lucky neko lucky เนใจนะแมวทองจ้าพี่น้องนะคะทุนน้อยร้อยลีลาเบ็ด5บาทหรือ6บาท6 6 7 8แล้วกันนะ8บาทนะจ๊ะเนาะ หมุนไปเลยค่ะ นะสวัสดีทุกคนด้วยเนี่ย มาปล่อยใจสบายๆค่ะวันนี้ไม่ซีเรียสไม่ซีใจค่ะ ไม่ซีเรียสไม่ซีใจนะจ๊ะ มาเลย มาเบิ่งกันจ้าพี่น้องแมวทองค่ะสีไฮโซไฮลาบไฮมาไหนรวยหรือเปล่านะ <laughs> นะมาหมุนไปเลยสิคะ มาหมุนไปเลยสิคะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห10สวยค่ะพี่ค่ะ10สวยค่ะพี่จ้าพี่จ้ามาต่อจ้ายังไงเอ่ยโอ้โหมาอีกค่ะ สวยงามค่ะพี่ นะ หมุนไปเลยค่ะ8บาทเท่านั้นค่ะ8บาทก็เสียว ใส่ได้จ้า นะ อูเอค่ะ โอ้โห โอ้โหสวยงามครับผม ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยเออ ไปจ้า อ่ะสวย อุ้ยอันนี้สวยมากเต็มกระดานเลยลูกแม่เนี่ยค่ะโอ้โห เอไม่เข้าค่ะซูชิเข้าค่ะเมื่อกี้คูณ2ไปค่ะเข้าปั้นเข้าปั้นเข้าปั้น16 16 16 16 16จ้า ต่อมาเคค่ะ14จ้า โอ้โหสวยงามค่ะ41บาทค่ะ ยังไงคะ โอ้โห ไปจ้ะ มาบ่เนาะมื้อนี้เนาะ สั่นสู้เหรอสั่นสู้ไปค่ะ ไปเลยค่ะ สวยไหม เธอว่าเขาบ่ หนูมีแมวนะ พี่มีแมวไหมเออเอาสินะ10ลงบอเอลงบอโอคิวค่ะ เออ ยังไง โอ้โห ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้โห สวยค่ะ 11อุ้ยสวยอีกแล้วค่ะ 12 76 บาท นี่ฮะ นี่ฮะ มาเลย เจจ้า สัวมันสิได้บ่ สัวมันสิได้บ่ โอ้โห คิว เจต่อสวยมากแม่ 10ต่อ โอ้โห แซลมอนต่อวายต่ออะ เอาไง ปังนะ ปังนะ 8 บาท พูดก็พูดปังนะ ฉันพูดเถอะ เออ เนี่ย ปังนะ เอาอะไรไม่ปังพี่สาวใช่ไหม นะคะ หมุนไปเลยค่ะ อย่าไปกลัว โอ้โห สวยมาก อือหือ สวยค่ะ ต่อค่ะ โอ้โห สวยค่ะ โอ้ย มาอีกแล้วค่ะ คุณแม่ 43 บาท คุณแม่ เออ ยังไง ไปค่ะ โอ้โห สวยไม่ไหวนะแม่ สวยไม่ไหวนะแม่นะ โอ้โห ยังอะ เจ ยังไงต่อ อือหือ 17 บาท อ่ะ คิง มันสีใดบัลล่ะ อ่ะ เอาให้สุด เอาให้สุด ให้สุดไปเลยค่ะ อุ้ยวาย น้องม่อนค่ะ น้องม่อน น้องม่อน ต่อค่ะ โอ้โห สวยค่ะ ต่อไหม ยังไง โอ้โห มา มาเหรอ เริ่มเหรอ นะคะ อืม ยังไง พูดก็พูด พูดก็พูดจ้าแม่ น่าจะไม่ได้ละแม่ โอ๊ย เจ scatter ไม่ลงเลยนะแม่นะ คิงนะแม่นะ อ่ะ 10ว่าไงแม่ 10ว่าไงแม่ โอ้โห 10 บาท อันนะ นะคะทุกคนวันนี้ไม่เข้าค่ะ น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนี่ค่ะสำหรับทุนน้อยร้อยเรียวรานะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะเพื่อนถ้าชอบอีส้มซ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะสล็อตนะคะ PG นะ Lucky Neko นะคะแมวไม่ให้โชคเลย นะคะอ่ะวันนี้ขออนุญาตกราบลานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ